ทิศทางไทยสินค้าชุมชนเพื่อสังคมแบ่งปัน เม็ดมะม่วงหิมพานต์ทิศทางไทย ปรับไซส์ใหม่เม็ดใหญ่กว่าเดิม ใหญ่จัมโบ้เกรด A โปรโมชั่นพิเศษซื้อ สองห่อในราคาเพียง สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท ส่งฟรีไปเลยทั่วประเทศ สามารถสั่งซื้อได้ที่โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตามหน้าจอได้เลยนะครับ
มาเปิดประเด็นกันค่ะ ทางด้านของเปลวสีเงินก็มีการแฉขบวนการอสัตย์หลอกรุ้งติดคุกตายแทน พบฐานบัญชาการอยู่ในมหาลัยสหรัฐ รวมหัวแก๊งอาจารย์ในไทย จากกรณีที่เมื่อวานนี้วันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังทนายความมีการยื่นคำร้องขออนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวรุ้งปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุล สองคดีได้แก่คดีชุมนุมแต่งครอปท็อปเดินห้างสยามพารากอนเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของศาลอาญากรุงเทพใต้ และคดีชุมนุมอยุธยาจะไม่ทนอีกต่อไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยทั้งสองคดีมีข้อหาหลักตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เวลาต่อมาศาลทั้งสองค่ะมีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวทั้งสองคดีทำให้ทางด้านของปนัสยาได้รับการปล่อยตัวในค่ำวานนี้ โดยมีคำสั่งให้ปล่อยตัวตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามเหตุจำเป็นที่ต้องไปสอบปลายภาคของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ พร้อมกำหนดเงื่อนไข ห้า ข้อ ล่าสุดค่ะ วันนี้วันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ได้มีการเผยแพร่บทความของเปลวสีเงินในหัวข้อบ้านเกิดเมืองนอนเดียวกัน ซึ่งได้มีการพูดถึงรุ้งปนัสยาที่ได้รับการประกันตัวชั่วคราว โดยมีเนื้อหาที่น่าสนใจระบุว่า ผมเชื่อในธาตุดีของนักศึกษาด้วยไฟบริสุทธิ์ของคนรุ่นใหม่ที่อยากให้สังคมบ้านเมืองเป็นอย่างใจฉับพลัน ก็หลงเพลิดไปชั่วขณะกับครูบาอาจารย์อาสัตเมืองที่หลอกใช้สิทธิ์ไปตายหรือไปติดคุกแทน กับแผนล่มชาติล้มสถาบัน ที่ขบวนการนอกชาติใช้มหาลัยในสหรัฐแห่งหนึ่งเป็นฐานบัญชาการ แล้วขบวนการจารมหาลัยในไทยก็ประสานรับแผนล่มชาติมาปฏิบัติการต่อ ผลประโยชน์ในการล่มชาติล้มสถาบันที่เขาจ่ายอาสัตเมืองได้ไปเป็นกอบเป็นกำ เศษเดนก็เป็นของนักศึกษาอย่างดีก็แค่ชีสเค้กและคำป้อยอ เชิดเป็นวีรชนคนรุ่นใหม่บ้าง จะให้ไปศึกษาต่อบ้าง จะให้เป็น American Citizen บ้าง แต่ไม่ทันได้ไปไม่ตายก่อนก็เสียอนาคตก่อน คือต้องคดีถึงขั้นติดคุกติดตาราง ในขณะที่พวกจานหลอกใช้ทั้งไม่ช่วยและช่วยอะไรไม่ได้แล้ว ยังเสพสุขกันสบาย ทิ้งเก่าหลอกคนใหม่มาเชิดใช้แทน ไม่ใช่เป็นแค่ยุคนี้สมัยนี้ มันทุกยุคทุกสมัย นิสิตนักศึกษาส่วนหนึ่งไม่เข้าป่าก็เข้าคุก ร้อยจะมีสักหนึ่งจานที่เข้าป่าหรือเข้าคุกพร้อมกับนักศึกษา ผมดีใจกับเธอที่ศาลเมตตาเห็นแก่อนาคต อนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวแบบจำกัด ให้ไปสอบเป็นบัณฑิตธรรมศาสตร์ โดยศาลท่านพิจารณาคำร้องแล้วมีคำสั่งว่า การที่จำเลยที่ห้า รุ้งปนัสยา มีภาระในเรื่องการเรียนที่จะต้องเสียหายจากการคุมขัง จึงเป็นเหตุที่สามารถได้รับการพิจารณา เมื่อคำนึงถึงความเสียหายที่จำเลยที่ห้า อาจก่อขึ้นอีกนั้น อาจจำกัดหรือควบคุมได้โดยการที่จำเลยที่ห้า ยินยอม และตั้งใจปฏิบัติตามเงื่อนไขต่างๆของศาลที่เข้มงวดยิ่งขึ้น และด้วยการกำหนดเงื่อนไข เงื่อนเวลา และมาตรการกำกับดูแลที่เหมาะสม ที่ประชุมผู้บริหารศาลอาญาพิจารณาแล้ว จึงเห็นควรอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยที่ห้า อย่างจำกัด โดยให้มีผลเฉพาะตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน จนถึงวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงแม้เงื่อนไขอนุญาตประกันจะดูเข้มงวด แต่ถึงอย่างไรรุ้งซึ่งอยู่ในคุกมาแล้ว ย่อมเกิดประสบการณ์ทางเปรียบเทียบได้ว่าเข้มงวดขนาดไหน การหายใจนอกคุกมีค่าน่าทวินหาและทนุถนอม มากกว่าการเข้าไปหายใจอยู่ในคุกเป็นร้อยเท่าพันทวี เป็นผมจะใช้ช่วงเวลาหนึ่งเดือนกับ สิบสอง วันอย่างมีสติ นอกจากการสอบแล้วที่สำคัญจะทบทวนบทบาทชีวิตตัวเองที่ผ่านมา มันใช่หรือไม่ มันผิดหรือมันถูก อยากบอกรุ้งว่ายังไม่สายเกินไปที่จะสร้างสำนึกดีให้กับตัวเอง รุ้งจะเป็นบัณฑิตแล้ว บัณฑิตคือผู้มีปัญญา ผู้มีความรู้ ผู้เป็นนักปราชญ์ ถ้ารุ้งยังคิดเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิม การได้ออกมาสอบเป็นบัณฑิตก็ไร้ค่า บัณฑิตในแผ่นกระดาษทุกวันนี้ มันเกลื่อนล้นออกมาจากมหาลัย ระกะระการตามถนน ไปหมกเป็นขยะรกเมือง รุ้งต้องไม่เป็นบัณฑิตขยะนะ เธอต้องไม่เป็นผลไม้พิษ แม้จะผลิดอกออกผลมาจากต้นพิษ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ยุคนี้ก็เถอะ ไม่เพียงรุ้ง นิสิตนักศึกษาที่ถูกเขาหลอกใช้เป็นเครื่องมือล้มเจ้าทุกคน วันนี้ยังไม่สายที่จะใช้สติของว่าที่บัณฑิตทบทวนก็ดูสิ สองปีที่ย่ำเหยิงเมืองเรื่องล่มชาติล้มสถาบันมา มีจารย์มหาลัยสักคนไหมร่วมเป็นร่วมตายในถนน และมีสักคนไหมถูกหมายถูกคดี ปิยบุตรเป็นไงก็เห็นลอยชายหน้านวลและเลียดวายบินไปเยี่ยมพลเมียเพียสุขออกสูตรปฏิรูปแบบปฏิวัติให้ลูกศิษย์ปฏิบัติแต่ตัวเองเปล่าลูกศิษย์ขัดเบาอยู่ในคุกตัวเองเป็นจรวดพุ่งจูดอยู่นอกคุกสบายเพนกวินล่ะนิราชร้างห่างแก๊งไปแอ่งแม้งอยู่ในคุกเป็นร้อยวันมีสักกี่จานไปเกาะลูกกรงโรยแป้งซับผดที่ง่ามขาให้และจานปิยบุตรที่เคยตามไปกระซิบติวเข้มถึงซอกรูหูกลางม็อบขณะรุ่งแล้วขณะริ่งอยู่ในคุกตอนนี้จานยังเป็นแมลงวีไปตอมหูเหมือนเดิมไหมวีรบุรุษวีรสตรีที่พวกจานเป่าตูดน่ะมีเกลื่อนไปแต่มักอยู่ในสภาพไม่ตายก็พิการไม่พิการก็ป่วยไม่ป่วยก็วิกลจริตไม่วิกลจริตก็เป็นไพ่เป็นทาสประเภทเต่าถุยตกกลางคืนต้องไปคอยหอนประจบสัมภเวสีตามคลับเฮาส์
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท ช็อปซี ดอท สโตร์ ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ